นี่แหละ feel เพื่อนมามันก็จะประมาณนี้ก็จะแบบ มีเล่นมีคุยกันมันก็เนาะมันก็ดีกว่ายืนคนเดียวอะ รู้สึกไปเองหรือเปล่าเรา ความน่ารักของเขา ก็ดูแบบอาจจะดูเขินๆเดี๋ยวเพื่อนอย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อนอย่างนี้ คือแบบอะไร นึกออกไหมคือแบบ เอาไงเพื่อนร้องเลยเพื่อนเพื่อนอย่างนั้นเพื่อนอย่างนี้ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรประมาณนั้นนะ ใดๆแล้วก็วันนี้ก็จะมี รถถังมาด้วยเติ่งมาด้วย รอดูว่าจะเป็นยังไงจะเละหรือจะ อะไรยังไงรอดูว่า รถถังจะชงไหม จะกกหูเต็มวงไหมเติ่งมาทำอะไรเหมือนที่ปายถามว่าเติ่งมาทำอะไร <laughs> เหมือนที่นุกถามรถถังมาทำอะไรนั่นแหละ รอดูความแสบของแต่ละคนอะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง รอดูเลยทุกคน รถถังบุ๋มว่า นะ
เห็นไหมครับ
Check one two three
เหม็นกันบ้างครับ
อะไร
พอเลย หอม เอาเพื่อนกูสร้างมา3-4 เพลงกันเลยนี่
เต็มที่เลยเพื่อน
มาหันกูบอกเขาไว้เลยด้วยมึงมาอย่างนี้
มาตัวรถมันติดเบิ้ง GPS ถึงไหนมันเลี้ยวไปหนาไปหลังอยู่ ฮะ วนไปวนมาอยู่นี่แหละปันรถเล่นสวนสนุก
เมื่อกี้กูบอกเขาแล้วว่าเดี๋ยวผมกลับไปอาบน้ำเลยแล้วผมจะมาคอนเสิร์ตใหม่เขาว่าโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
อ่ะ อ่ะ
แล้วมึงมาเขาได้ยาวเลยทีเนี้ย
ก็เล่นไปเลยเล่นเพลงไปเลยเนี่ย
เนี่ยบอกน้องกูบอกน้องเด็กเสิร์ฟเขาแล้ว ว่าตอนเราเล่นน่ะมัน ที่อ่านเนื้อหรือที่มันยังไม่เป๊ะเลยมันเป็นช่วง ขายช่วงนี้ไงช่วง เคยได้ยินคำว่าอ่อยเหยื่อไหม อ่อยเหยื่อก่อน ทำให้เขาดูถูกไงว่าเอ้ยมึงเล่นไม่ได้แล้วกูจะมาดูมึงนี่เต็มร้าน
เขาก็เลยสิมาบอกมาเบิ่งมาเนี่ย สาวสัก เพลงหนึ่งสองเพลงสามเพลง
เพลงหนึ่งพอละ กูสร้างสีเพลงดอกเพลงหนึ่งพอละ
อีกเพลงหนึ่งแล้วกัน ไอ้ปัดเทืองนี่วะ
เอาทราบไหมยังเหม็นความหัก
เพลงยังไม่
เพลงไหมกูนะเว้ย เนี่ย
อยู่เป็นคักเนี่ย
เอา มันหลายเด็กเก้าเก้าหำที่ปักยาเอา อักเก้าเก้าหามหำเป็นขี้กาก ขี้กากกินหำ ลามไปถึงดา อาเซียโกโกมาเมียงเมียงกวงกวงชิงไอเชียงหำดีตัวเชียงขี้ขาดดักโตะเชงเมงโกโกดูหำหอยตรงเต็งติอีจังละหำหอยตรงเต็งขี้ขาดดักขี้ขาดดักพอแต่เปิดผ้าม่านกัง Beautiful Sunday Yesterday one more ถึงติดถึงติดถึงก็อย่ามาดึงหำคอยละกันบ่แม่นเด็กได้ละกะละจะละกะละเดียมของข่อยของข่อยของข่อยมันบ่แม่นขี้เกียจละกะละจักกัดจะละอย่ามาดึงหำข่อยเสียขาดแต่จะปองแจงแปงหอยตองตั้งแล้วยังอยู่ในกางเกงของกะละมันบ่แม่นของไผเอ้าของกะละมันบ่แม่นของไผจะเล็กใจจะละมันก็กะละข่อยเองของกะละมันบ่แม่นของไผ ของกะละมันบ่แม่นของไผแล้วถ้าหากสนใจมองมาในกางเกง เอ้า อัพ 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 เพลงได้ล่ะส่งคำเดียวกูเมาเบิดเพลง มีอีกไหม
มี
เพลงอะไรครับ
แล็บแล็บ
มึงจัดรถเพื่อนกูจัดเลยฮะแรป
อยากให้ลมหาย หยุดฟ้า โอ้โห นี่จับจูดใช่ไหมครับ สุดยอด
ไป
โอเค วันนี้ขึ้น
เรา
เวที3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
พบกันแน่นอนครับ ไอ้เติงจ้างมันมาทำอะไรไอ้เติง
ต้องถามพุ่น พุ่น พุ่น มีเติงด้วยแล้วก็มีใครอีก
มีรถถังด้วย
เมื่อกี้ถามว่าจ้างอะไรนะจ้างเติงมาอะไรนะ
จ้างเติงมาทำอะไรครับ
อ้าวกูอยากถามจ้างบักถังมายังนี่ คือบอกให้มันซ้อมมวยจ้างมันมาอย่างนี่ ไหน มาติ เจ้าคือว่ามันซ้อมมวยเจ้าจ้างมันมาอย่าง
อะไร
บริจาคได้เข็มขัดแชมป์ก็มีในหมูกับหมูเด้อ เล็กปาดซะ
ไอ้เกมโกงหรือเปล่าเนี่ย
เอาตีประตูเล็กบาดซะแหลนมาท่านกูเด้อ ไอ้รถถังเป็นคนใต้เนี่ยเนาะ เดี๋ยวพายรถถังร้องเพลงใต้ดีกว่าวันนี้ เพลงใต้ อะไรนะ ไปไต่เขียดด้วยกันเมื่อคืนเดือนมืด จังไห้เด้อพี่น้องเด้อตอนแรกเด้อจังไห้เด้อไห้ปันสิพอกันหลาย น่ะบอกว่าขาดคำเอาเก่าหลักกูก็ได้
เอาให้แล้วไง รถเราก็ติดตรงที่มันเป็น
สวัสดีครับช่วง